อะปุยเพลอเด เป็นอะเละแมงอ้นตอมอยู่แซวแซว บัดเอามาต้มสะโหเซงเคอสุกแล้ว เสื้อเจ้าโคข้าวไม้พักแผ่วปาดแซบแท้แล้ว น้องโง่น้องควาย เป็นนั่นเลยครับ เพลงของอาจารย์แสงสกุลโพนครับผม เพิ่นก็เป็นผู้ไทยคือกันกับผมนี่แหละครับ ผู้ไทยบ้านโพนเขาวงนี่ครับ ขออนุญาตอาจารย์เอามาประกอบนี่ก็ลองประกอบครับอู้เป็นนั่นเลยพี่น้อง นี่แหละครับ น้องควายครับ ผม ผมละต้มให้พี่น้อง เบิ่งต้มโซกินแซ่บๆครับมื้อแรงนี้ครับผม เป็นอะไรพี่น้องนี่แหละครับของแซ่บครับ น้องควายครับ น้องควายที่อ้อ ตอนปีใหม่นั่นแหละครับ น้องของไอ้เจ้าน้องใหม่นั่นแหละครับ ผมแล้วมาต้มแซ่บๆกันครับมื้อนี้ นี่ครับ ผมเตรียมมาเลย ผักเสริมครับ ผักเสริมหรือ อันทั่วๆไปเพิ่นเอิ้นใบสะระแหน่ครับ มีเบอร์มะกรูดครับพี่น้อง มีหัวข่าครับหัวข่าครับ อันนี้ก็ หัวเส้นไข่ครับพี่น้อง เอามาต้ม เสื้อน้ำเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบผักโบ้ครับ ต้นหอมนั่นแหละครับบ้านผมเอิ้นผักโบ้ครับนี่ครับ นี่ครับ ใบผักโบ้ครับ แล้วก็ ผักหอมห่อครับ ผักหอมห่อหรือผักหอมป้อมอันผักหอมเปรนะครับ ทั่วๆไป อันนี้ครับผักซี่ฝรั่งครับผม หรือผักซี่นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมเลยเฮ็ดเมนูแซ่บๆเลยครับวันนี้ ผมละ ต้ม น้องควายนี่แหละครับ บ้านผมเพิ่นละเอ็ดละต้มโซครับผม เดี๋ยว วิธีการเฮ็ดแนวเลยผมละเอ็ดให้เบิ่งครับติดตามกันครับผม นี่พี่น้องเดือดแล้วครับ น้ำเดือดปุดๆแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้ามันเดือดมันสะบันครับ มันก็ละเปลี่ยนซะนี้ครับ แล้วเฮาก็ละเอาไป อ่าซอยซอยซอยครับผม นี่พี่น้องเห็นไหมครับพี่น้องดอกมันครับ ดอกมันที่มันเป็นแดงๆนะครับ ยามมันสุกมันสะบันแล้วมันก็ละเป็นสนีครับเดี๋ยวผมละต้มให้มันสุกอีกจังหน่อยครับ แล้วก็ละเอาไปซอยครับพี่น้อง มาพี่น้องครับ ผมเอ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ผมปรุงเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เฮ็ดเบิ้งเฮอเฮอเบิ้งตอนปรุงครับ แต่ว่า ผมเลยเฮอเบิ้งตอนที่ หน้าตา ว่าเสร็จแล้วเป็นนั่นเลยครับ ผมเอาออกมาแล้วก็หั่น หั่นหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอา ผักที่ซอยไว้นั่นแหละครับ ผักบูซอยไว้ผัก หอมห่อผักเสริมที่ซอยไว้ แล้วก็ปรุงรสครับ เสื้อ เอ่อ แจ่วคูเสื้อ เออเพื่อเนี่ยนะเสื้อ น้ำปลาผงชูรสเสื้อ ข้าวไหม้ครับเฮือเบิ้งครับหน้าตาว่าเป็นนั่นเลยอย่างนี้เลยพี่น้อง นี่เป็นนั่นเลยครับพี่น้อง เป็นแนวนี้แล้วครับ ต้มน้องควายครับ เห็นบ่พี่น้อง บ้านผมว่า ต้มซัวครับ นี่พี่น้องเป็นดอกมันครับ เป็นนั่นเลยหน้าตาพี่น้อง รับรองว่าเด็ดพี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้องนี่นี่ น้ำลายไหลแล้วผมนะ ไปกินข้าวแรงแซ่บๆครับมื้อนี้ อ่าแล้วละครับพี่น้องคลิปนี้ผมผ้าเอ็ดต้มน้องควายแซ่บๆครับผมอีสานสมปีมะล่ำมะลอยครับเอ่อลาพี่ละน้องไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ